สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวระบบน้ำคอนโดกุ้งนะครับ ผมเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อวานนี้เอง ก็ ทั้งหมดชั้นที่ผมใช้ก็จะมี 4 ชั้น ชั้นละ6กล่อง ครับ วันนี้ผมก็เอา กุ้งใส่ลงไปแล้วนะครับ ส่วนขนาดอะไร ขนาดผมก็ใส่ลง เขียนลงไปแล้วนะครับ ชั้นสุดท้ายก็ น้ำจะมา ลงที่ ท่อพักตัวนี้ ท่อพัก ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ไหลค่อยๆไหล แต่ละช่องก็จะลงใช้3ทางต่อ แต่ละช่องก็จะลงที่ตัวระบายน้ำออกมา ครับ จะมาออกที่ ชั้นสุดท้าย แล้วก็มาลง ถังกรอง ถังพักน้ำ ผมก็ได้ใส่ ใยสังเคราะห์นะครับ ใยแก้วลงไปแล้วก็หินภูเขาไฟ ให้มันกรองน้ำขึ้นไป แล้วก็ มีตัวปั๊ม อยู่ข้างในตรงนี้ ครับ แล้วก็จะใช้ปั๊มตัวนี้ดูดน้ำขึ้นมาตามสายยาง ขึ้นไปที่ชั้น4 ระบบน้ำก็ จะหมุน เวียนกันแบบนี้นะครับ แต่ละช่องผมก็ใช้ วาล์วที่เปิดปิดน้ำได้ จะเอาหนัก จะเอาแรง จะเอาเบา ก็ แล้วแต่ส่วน ก็ลองปรับดูว่าจะเอา ไหลเร็วไหลช้า นี่ครับ ระบบน้ำก็จะไหลวนกันไปเรื่อยๆ <coughs> นะครับ แต่ละกล่องแต่ละชั้นผมก็ได้เขียนไซส์ไว้แล้ว ก็ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ